สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแพรอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้คุณครูมีเพลงสนุกสนุกมาให้เด็กๆฟังนะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้ พร้อมแล้วไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย
เพลงสนุกไหมคะอ่าเด็กๆฟังเพลงจบไปแล้ว ทีนี้คุณครูมีงานให้ทำนะคะ ให้นักเรียนโยงภาพเหมือนเดิมนะคะ จากใบงานที่ครูจะให้ดังๆต่อไปนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งทางไลน์กลุ่มเราเหมือนเดิม คุณครูจะรอตรวจงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ